บักกี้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 เพลงใหม่จาก buckybeagle มาแล้ว
ถั่วอะไรที่คบไม่ได้ถั่วอะไรที่คบไม่ได้อ๋อถั่วต้มไงคบไม่ได้เลยถั่วอะไรชอบน้ำลายไหลถั่วอะไรชอบน้ำลายไหลถั่วปากอ้างไงไหลตลอดเลยถั่วอะไรหาไม่ค่อยเจอถั่วอะไรหาไม่ค่อยเจอถั่วดำไงเธอหาไม่เจอเลยถั่วอะไรชอบวิ่งข้ามเขาถั่วอะไรชอบวิ่งข้ามเขาถั่วแขกไงเราข้ามเขาร้องเพลงถั่วอะไรชอบเล่นตลกถั่วอะไรชอบเล่นตลกถั่วเล่นตลกคือถั่วแรงไงถั่วอะไรจมูกยาวๆถั่วอะไรจมูกยาวๆถั่วจมูกยาวพี่นอกคิโอไงเฮ้ยพิตาชิโอถั่วอะไรเจอตามสี่แยกถั่วอะไรเจอตามสี่แยกถั่วแดงถั่วเหลืองและถั่วเขียวไงถั่วอะไรเสร็จเร็วเสร็จไวถั่วอะไรเสร็จเร็วเสร็จไวก็ถั่วแป๊บไงแป๊บเดียวเสร็จเลยเฮ้ยเขาเรียกถั่วแป๊บแป๊ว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 
ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อให้บักกี้มีกำลังใจร้องเพลงนะครับ